แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิว สองพันยี่สิบห้า Suzuki Carry Pickup สำหรับช่อง Auto Review in Thailand ขีดขีดขีด Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า รถกระบะขนาดเล็กที่ออกแบบมาตอบโจทย์การใช้งานเชิงพาณิชย์ ด้วยความทนทานประหยัดน้ำมันและบรรทุกของได้เยอะเหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กและผู้ที่ต้องการรถเพื่อการขนส่ง รูปลักษณ์ภายนอกของ Suzuki Carry ยังคงเอกลักษณ์ของรถกระบะเพื่อการพาณิชย์ กระจังหน้าออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ กันชนหน้าแข็งแรงทนต่อแรงกระแทกด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เรียบง่าย แต่เน้นความแข็งแกร่งส่วนกระบะท้ายออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้น รองรับการบรรทุกของหนักได้ดีพื้นกระบะเสริมความแข็งแรงและสามารถเปิดได้ทั้งสามด้าน ทำให้ขนของได้สะดวกมากขึ้น ขนาดตัวรถของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า มีความยาวประมาณ สี่จุดสอง เมตร ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด เมตร และความสูง หนึ่งจุดเก้า เมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นประมาณ สิบหก เซนติเมตร ทำให้ขับขี่บนถนนครุขระได้ดีน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัม แต่สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากถึง หนึ่ง ตัน ห้องโดยสารของ Suzuki Carry ออกแบบให้กว้างขวางและใช้งานง่าย แผงคอนโซลดีไซน์เรียบง่ายแต่แฝงความทนทานมาตรวัดอ่านค่าง่ายเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ระบบปรับอากาศช่วยให้การขับขี่สบายยิ่งขึ้น พวงมาลัยเป็นแบบ power ช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น แม้ในพื้นที่แคบ เครื่องยนต์ของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดเมื่อเทียบกับสมรรถนะของตัวรถ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบแม็กเฟอร์สันสตรัท และด้านหลังเป็นแหนบซ้อนช่วยให้รับน้ำหนักได้ดีและมีความทนทานสูง ด้านความปลอดภัย Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมโครงสร้างตัวถังแบบ ที อี ซี ที ช่วยดูดซับแรงกระแทกมีเข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับอัตโนมัติ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกด้านหน้าและดรัมเบรกด้านหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ช่วยให้การเบรกมีประสิทธิภาพมากขึ้น จุดเด่นของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า คือความประหยัดค่าบำรุงรักษาต่ำทนทานต่อการใช้งานหนักและมีพื้นที่กระบะขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับการใช้งานได้หลากหลาย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถเพื่อการพาณิชย์ที่คุ้มค่าและใช้งานได้จริง สำหรับราคาของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ถึง สี่แสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถกระบะเพื่อการพาณิชย์ที่มีความอเนกประสงค์และทนทานแบบนี้ ใครที่กำลังมองหารถกระบะขนาดเล็กสำหรับธุรกิจหรือขนส่งสินค้า Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามหากคุณสนใจสามารถไปทดลองขับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ